อยากทำงานหลังเรียนจบได้วีซ่าสูงสุดถึง 6 ปี มีอะไรกันบ้างครับ ครับผมน้องๆหลายคนนะครับคงจะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการที่มีโอกาสทำงานหลังจากเรียนจบวันนี้พี่อาร์ตก็จะมาคุยกันว่าโอกาสหลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยศึกษาที่ออสเตรเลียเนี่ยเราจะมีอะไรกันบ้างพี่อาร์ตเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ temporary graduate visa นะครับหรือที่เป็น subclass 485 ตอนที่เราเรียนจบเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการทำงาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้น้องๆที่เรียนเนี่ยก็ทำงานได้มากขึ้น 1 ไม่จำเป็นต้องมีนายจ้าง 2ทำงานได้เป็น full time เลยนะครับแต่ที่สำคัญที่น้องๆต้องทราบนะครับวีซ่าไอตัวเนี้ยมันขอได้แค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตมาคุยรายละเอียดแล้วกันว่าไอตัวเนี้ยน้องต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง เกณฑ์ในการยื่นวีซ่าประเภทนี้ครับน้องๆจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับสูงสุดไม่เกิน 50 ปีนะครับการยื่นวีซ่าประเภทเนี้ยเราจะต้องยื่นภายใน 6 เดือนหลังจากที่เราเรียนจบการสอบภาษาอังกฤษก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบ PTE IELTS นะครับหรือเป็น TOEFL อย่างต่ำเทียบเท่า IELTS 6.0 นะครับพี่อาร์ตก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆแล้วกันนะครับที่จะวางแผนในการสอบภาษาเพื่อที่จะยื่นวีซ่าประเภทนี้นะครับหลายๆ คนก็สอบถามเข้ามานะครับสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่ติดตาม หรือมีสามีภรรยาเนี่ยสามารถยื่นวีซ่าประเภทนี้ได้หรือไม่พี่อาร์ตตอบเลยว่าสามารถทำได้นะครับวีซ่าประเภทเนี่ยอนุญาตให้น้องๆเนี่ยสามารถทำติดตามได้นะครับคือคนที่ติดตามเนี่ยก็สามารถทำงาน full time ได้ด้วยเช่นกันวีซ่า subclass 485 นะครับ ตอนนี้อย่างที่น้องรู้กันมันจะแบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกคือเป็น graduate work stream ไอตัวเนี้ยสำหรับน้องๆที่เรียนหลักสูตรที่ต่ำกว่าระดับปริญญา เช่นหลักสูตร certificate หรือ diploma ในสาขาที่ขาดแคลนวีซ่าตัวเนี้ยก็อนุญาตให้น้องๆที่สามารถยื่นขอวีซ่าได้สูงสุดถึง 18 เดือนได้ด้วยเช่นกันเอาประเภทที่ 2 คือเป็น post study work stream นะครับน้องๆที่จบระดับปริญญาตรีขึ้นไปไอตัวเนี้ยน้องๆก็สามารถที่จะขอวีซ่าตั้งแต่ 2 ปีเนี่ยถึง 6 ปีนะครับไอตัวเนี้ยน้องๆก็สามารถที่จะยื่นขอวีซ่าได้ระยะเวลาถึง 2 ปีถึง 6 ปีนะครับตามเงื่อนไขที่กำหนดใน list ที่เราเรียกว่า skill occupation list นะครับสำหรับ post study work visa นะครับสำหรับหลักสูตรที่ระดับปริญญานะครับก็เราก็จะมี 3 ประเภทนะครับอย่างแรกคือระดับปริญญาตรี เมื่อก่อนเนี่ยสามารถขอได้ 2 ปี ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะขอได้สูงสุดถึง 4 ปีนะครับขึ้นอยู่กับสาขาที่เราเลือกเรียนหลักสูตรที่เราจบมานะครับอันที่ 2 หลักสูตรปริญญาโทเนี่ยเมื่อก่อนก็ 3 ปี ตอนนี้ก็ขยายเป็นสูงสุดถึง 5 ปี อันที่3เนี่ยหลักสูตรปริญญาเอกนะครับ4 ปีนะครับเราก็สามารถขยายได้สูงสุดถึง 6 ปี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูหลักสูตรที่เราเรียนจบมานะครับว่ามี list ที่เขาต้องการความขาดแคลนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับพี่อาร์ตก็ยกตัวอย่างเช่น หลักสูตรวิศวกรรมเป็น Engineering Manager หรือหลักสูตรเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้พี่อาร์ตฝากถึงน้องๆที่กำลังใกล้จะเรียนจบนะครับก็เตรียมตัววางแผนกันให้ดีนะครับเพราะวีซ่าประเภทนี้นะครับที่พี่อาร์ตแจ้งแล้วว่าเราขอได้แค่ครั้งเดียวเราต้องวางแผนดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวุฒิคุณสมบัติที่เราจะเรียนจบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบภาษาด้วยเช่นกันนะครับยังไงติดต่อทางพี่ๆ The Best ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อวางแผนที่จะยื่นสมัครวีซ่าประเภทนี้ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วน และเราจะได้วีซ่าเพื่อมีโอกาสทำงานหลังจากเรียนจบอย่างแน่นอนนะครับ